จะบอกว่าที่นี่ดีมาก Diora clinic อุ้ยตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นอะเพราะว่า จะไปฉีดไขมันหน้าแล้วค่ะ อันยอง <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝ้ายอยู่รามคำแหงนะคะ จะมาปรึกษาคุณหมอฉีดไขมันที่หน้า จะเห็นว่าหน้าฝ้ายอ่ะเป็นคนที่หน้าตอบน้ำหนักลงเยอะมาก คือเหมือนช่วงโควิดอ่ะไม่ค่อยกินข้าว
แล้วทีนี้พอน้ำหนักเราลงแบบลงกระทันหันปุ๊บอะหน้าเราก็ตอบแล้วคือฝ้ายเป็นคนที่โหนกแก้มชัดมากโอ้ยร้อน
เดี๋ยวเข้าไปในคลินิกก่อน <laughs> นี่ค่ะแบบนี้อยู่ในคลินิกเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เน้นช่วงขมับกรอบหน้าแล้วก็ใต้ตานะครับ
ค่ะ แต่เวลาหนูยิ้มแล้วมันตรงเนี้ยมันหมุบลงไปด้วยเหมือนอย่างเงี้ย
อ๋อตรงนั้นมันจะเป็นส่วนแนวของกล้ามเนื้อนะครับ
จะบอกว่าที่นี่ดีมาก Diora clinic เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่า ฝ้ายจะเป็นยังไง อุ้ยตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นอะเพราะว่า จะไปฉีดไขมันหน้าแล้วค่ะ